ครับมื้อนี้ครับ มากินลาบงัวอีเขียวครับกำลังย่ำหมกฮงลาบงัว เขียวครับบ่มันงัวแดงงัวเขียวตำมะละกอคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตำส้มตำตำบักฮุ่งบ้านเฮาครับพ่อแม่พี่น้องแนวกินแต่ละมื้อบ่มีหยังดอก กินปลากินหมูกินไก่เปิดแล้ว เบิดแนวสิกินแล้ว เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้กินตำบักหุ่งคือเก่า ตำบักหุ่งสูตรเด็ดครับ มื้อนี้ มาซีมนำกันเด้อเพิ่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าตำบักหุ่งสูตรเด็ด สิเด็ดส่ำใดมาเบิ่งนำกันครับ ไปเรื่อยๆครับ ฟ้ากำลังแหลมาล่ะนะอยู่ฝั่งไทยตกบ่ฝน อยู่พี่คือ ตกหัวกระตกได้สามมื้อนี่ล่ะ ส่งเป็นอากาศร้อนๆเอาๆฝนหัวกระตก ได้สองมื้อนี่ล่ะครับอยู่ประเทศไทยตกบ่น้อ
ใช่ มาโทษที
ปรุงเลยเลย
นั่งเสียลมนะ เอามันจะปวด คุณจะได้เพศจะได้ไปไป กดแกนอยู่จนตังมาถามหนึ่งนึกหลายเว้ย
ระเบิดระเบิด
คือเบอร์แต่มือเดียวมัน สักแค่ก็เรียกแต่มัน
ลง ลงสาวไปเบิ่งนะ
กดอยู่
ลาบงัวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ลาบงัวครับเฮ็ดหยังล่ะแกงแกงปลาหินคือสิทอด
ทั้งปากก็มับอยู่ทั้งทั้งมือกดพวดเลยน้องพวกน้อง กดขึ้นไปสุดนะแต่เขามันเศร้าแล้วล่ะมืดเองนั่นแหละ
อืม ต่ำนะ
สปริงมันหลุดเดี๋ยวสปริงมันลุบลงน่ะ
เออ
สปริงนั้นเป็นตัวตัดได้น่ะ
มันหลุดตัว ไต้หวันฮ้อนฮ้อน ฝนก็หัวก็ตกได้สองมือแล้ว
ว่าจะมีเสื้อผ้าใส่หมดแล้วครับเว้ย
ฮ้อนหลาย
คุณน่ะ
ไม่ยากดอกอีกสองสามเดือนน้ำก็ท่วมมาแล้วเมี่ยงจีนเขาถล่มมันระเบิดกำแพงแล้ว เศร้าย่ำคงแล้วพี่น้องมานี่คิดว่าเฮ็ดปลาครับ เฮ็ดหยังมันกินค่อยสิแซ่บ แกงต้นน้ำไม่สมเหรอ แกงป่ะ
ทอดเอามัน
ทอดก็ได้
มันกินแกงอะไร แกงรอบก่อนปลาลา
ได้ถิ่มเลยเสียแล้วว่ากินน้ำเนาะ
ทอดกินก็ได้กินหัวกินหางมัน กิน
ตำบักหุ่งทอดปลา มันตัวปลาพ่อแม่พี่น้องตัว ที่บ้านเฮาละโลละเจ็ดสิบบาทได้ตั้งหลายตัว แต่ในร้อยหนึ่งพนะได้สองตัว ขายต่างกันอยู่ ครับตัวปลานิ่น เอาไปทำการ ใส่